เพราะโรงพยาบาลสนามก็เต็มอย่าว่าแต่ต่างด้าวเลยคนไทยยังเข้าไม่ได้เลยเพราะตอนนี้คือเต็มจริงๆไม่เคยมานั่งเกี่ยงว่านี่คือคนไทยหรือว่าประเทศไหนอะไรยังไงอะค่ะช่วยหมดค่ะตอนนี้เอาหมดแล้วตอนนี้คือถอยไม่ได้แล้วด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะถอยยังไงแล้วด้วยอะค่ะจัดการดูแลทุกอย่างแล้วเราไม่เคยเก็บตังค์ผู้ป่วยเลยแต่ทุกอย่างมันคือตังค์ทางนี้ในการบริหารงานพี่ก็โฮด้วยเงินตัวเองอ่ะ5 ล้านกว่าแล้วเอาพูดงี้นะ ถูกต้องค่ะก็สิทธิพิเศษก็ไม่มี แล้วก็บางคนก็ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายแต่เมื่อเขาอยู่ในผืนแผ่นดินเราแล้วแล้วก็มาทำงานกับเราแล้ว ยังไงก็ต้องดูแลแต่เพียงแต่ว่าก็มีการช่วยเหลือกันก็เป็นการส่งงานมาจากสถานทูตลาวนะคะสถานทูตลาวก็ขอความช่วยเหลือมาให้เราส่งเครื่องออกซิเจนไปให้เราก็ไปดูแลให้แต่ออกซิเจนเขายังปกติอยู่ก็เลยไม่ได้ทำอะไรยกเว้นให้อาหารที่แบบถูกปากเขามากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะก็ช่วยดูแลกันไปค่ะโดยที่เราไม่เคยมานั่งเกี่ยงว่านี่คือคนไทยหรือว่าประเทศไหนอะไรยังไงค่ะช่วยหมดค่ะก็จะดูเป็นเคสไปค่ะคือตอนนี้ทางองค์กรธรรมดีเราดูนอกเหนือจากลงทีละชุมชนอย่างที่เห็นในแต่ละวันแล้วเนี่ยนะคะอัดแต่ละชุมชนแล้วเนี่ยก็จะดูรายเคสไปอย่างบางทีตอนดึกๆอย่างเมื่อคืนเป็นเคสคุณยายที่แบบเริ่มหายใจไม่ได้แล้วเราก็วิ่งกัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ต้องวิ่งไปกว่าจะเสร็จเคสก็ตี 2อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานเรียกว่าแทบจะ24 ชั่วโมงค่ะที่เจอแบบต่างด้าวแล้วคนไทยด้วยนะเหมือนกันเลยเป็นกันแบบอยู่แล้วบ้านหนึ่งอยู่14 คน 14 คนแล้วไม่รู้จะไป home isolate ตรงไหนอ่ะ บ้านนี้กักตัว3แต่ติดเชื้ออีก4อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแล้วจะไปแยกยังไงยังไงก็ติดหมดอยู่แล้วแล้วบางเคสก็คืออย่างเมื่อวานเคสต่างด้าวคนหนึ่งพ่อติดแต่บ้านเนี่ยมีแม่กับลูกเล็ก เมียกับลูกเล็กซึ่งไม่ติดเราก็เข้าไปตรวจให้ เขาก็หนีออกมานอนตรงสวนสาธารณะเพราะกลัวไปติดลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องไปตามเก็บ อย่างเงี้ย เอามาดูแลเพราะโรงพยาบาลสนามก็เต็มอย่าว่าแต่ต่างด้าวเลยคนไทยยังเข้าไม่ได้เลยเพราะตอนนี้คือเต็มจริงๆแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจะมี3กลุ่มที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลสนามด้วยก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนท้อง นะคะหรือว่ากลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุซึ่ง3กลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มที่ โรงพยาบาลจะเลือกที่จะไม่เอาเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีคนดูแลซึ่งเราก็เข้าใจนะคะจำนวนทรัพยากรจำนวนของบุคลากรก็น้อยอยู่แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือ3กลุ่มเนี่ยที่ถูกทิ้งไว้ที่บ้านบุ๋มก็เลยกลายเป็นว่าเราก็วิ่งดูแล3กลุ่มที่อ่อนแอตรงเนี้ยนึกภาพนะใส่ชุด PPE แบกข้าวสารไปตามซอยผ่านคันนาขึ้นแฟลตชั้น5เราทำทุกอย่างเลยอ่ะเพราะว่าคนที่เขาลำบากหรือจนจริงๆเขาไม่ได้อยู่สบายเป็นบ้านเป็นหลังที่รถจอดเข้าแบบถึงหน้าบ้านนะ แต่ต้องไปตามซอกตามซอยแล้วแบกชุด PPE กับเครื่องผลิตออกซิเจนไปกันอย่างนั้นร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็พอไปในแต่ละจุดแล้วเนี่ยเราต้องให้ข้าวน้ำที่มากพอที่เขาจะอยู่ตรงนั้นได้ 10-14 วัน ถูกไหมคะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะได้โรงพยาบาลหรือไม่ได้โรงพยาบาล ก็ต้องอัดกันอย่างนั้นนะคะอันเนี้ยพูดตรงๆเลยนะพอมาวันเนี้ยบุ๋มเองก็ไม่นึกเหมือนกันว่าบุ๋มจะทำมาถึงวันนี้เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เมษาเนาะที่บุ๋มทำแล้วทุกๆวันทุกๆวันมันคือค่าใช้จ่ายที่ออกไปอย่างเช่นค่าน้ำมัน ค่าทางด่วนค่ากินค่าข้าวค่าชุด PPE น้องๆค่าน้ำยาฆ่าเชื้อที่เราต้องใช้ในแต่ละเคสสมมุติว่าเก็บศพ ใช่ไหมฮะพอเก็บศพเสร็จเราต้องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในบ้านเขาให้ด้วย ดังนั้นพูดตรงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ พี่ก็โฮด้วยเงินตัวเองอ่ะ5 ล้านกว่าแล้วเอาพูดอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ก็เลยบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดน้องคนไหนเมื่อวานอย่างน้องกระแตอาสยามหรือใครถามพี่มาตังน้อง ตอนนี้ขอตังเป็นค่าน้ำมันหรือจะเป็นบัตรน้ำมันก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้ตอนนี้เอาหมดแล้วตอนนี้คือถอยไม่ได้แล้วด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะถอยยังไงแล้วด้วยค่ะยอมควักเนื้อตัวเองก่อนเพื่อไม่ให้ใครว่าแต่ใครจะมาระดมทุนมาร่วมกันแบบ100 200 9 บาทแต่ละวันมีแม่ค้าคนหนึ่งโอนให้ผมวันละ9 บาทน่ารักมากเลยอ่ะแต่มันก็เป็นกำลังใจให้กับเราว่าเอ้ยเขาอยากจะร่วมด้วยนะแต่เขาอาจจะไม่มีพลังเหมือนกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไม่เป็นไรแต่มันก็ทำให้พอคนละเล็กคนละน้อยมาจากไหนมันก็จะทำให้ผมขับเคลื่อนไปได้ค่ะเพราะคุณจะได้เห็นเลยว่าบ้านนึงเนี่ยคือเอาไปของไปทีหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ห่อเล็กๆอ่ะมันต้องเป็นแพ็คใหญ่ๆแต่หลายๆคนบางคนก็มาเป็นมาม่ากล่องเดียวหรืออะไรก็ตามบุ๋มลง IG หมดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนและขอบคุณคนที่ทำความดีโดยเฉพาะในยุคแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเราลงแล้วเราก็ให้เห็นชัดเจนว่าของของเขาไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักเพราะว่าบางทีมันรวมๆกันหลายๆเจ้าแต่เพียงแต่ว่าเราต้องการความชัดเจนเวลาลงในแต่ละบ้านทีมงานจะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนมา หน้าบ้านเลยถ่ายรูปบัตรประชาชนของเป็นยังไงติดเชื้อกี่คนกักตัวกี่คนต้องรายงานให้ละเอียดค่ะของบุ๋มทำงานกันอย่างนี้เลยค่ะดังนั้นก็อย่างที่บอกก็คือวันๆหนึ่งก็จะมีของเข้ามาแล้วก็จะมีน้องๆขนของออกไปในแต่ละพื้นที่เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแค่กรุงเทพและตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนนทบุรีอยุธยากาญจนบุรีลามไปถึงสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปหมดเลย ลุยหมดค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองกันจริงๆนะคะเพราะว่ามันเริ่มใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีค่ะแล้วก็อย่าเครียดมากเสพข่าวได้แต่ต้องดึงมันออกได้บ้างแล้วก็ยังไงขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ให้กับองค์กรทำดีที่ให้กับผมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ ข้อความที่เข้ามาใน IG หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นการโอนเงินมาร่วมกันคนละนิดๆหน่อยๆแต่มันกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับบุ๋มจริงๆค่ะบุ๋มอยากจะขอบคุณตรงนี้จากหัวใจเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ